สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บูน สามวานะครับก็จะขอพาท่าน ไปชมนะครับเหรียญ หลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลนหรือที่เรียกว่าหรือ อีกชื่อหนึ่งก็คือวัดบพิตรพิมุขนะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่รุ่น2นะครับอันนี้เป็นรุ่น2ซึ่งเหรียญรุ่นแรกเนี่ย ปี247กว่าเนี่ยนะครับ ราคาหลัก10ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญรุ่น2เนี่ย สร้างปี15ไม่ทันหลวงปู่ไข่นะครับแต่ก็มีเกจิอาจารย์เนี่ยมาร่วมปลุกเสกมากมายนะครับ ถึง56ท่านด้วยกันนะครับ แล้วก็มีการจัดพิธีแบบโบราณ มีการบวงสรวงดวงวิญญาณของหลวงปู่ไข่นะครับ อัญเชิญดวงวิญญาณหลวงปู่ไข่มาร่วมพิธีด้วยนะครับ ปลุกเสกกันวันที่ 3-4 ธันวาปี15เนี่ยนะครับ โดยมีสังฆราชนะครับพระสังฆราช ปุ่นนะครับวัดโพธาเตียนมาจุดเทียนชัยนะครับพระเกจิก็ประกอบด้วย หลวงพ่อดังๆในยุคนั้นเนี่ยหลายท่านนะครับอาทิเช่นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ หลวงพ่อถินวัดป่าลีไลหลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตร หลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับหลวงพ่อเงินวัดอินทร วิหารบางขุนพรหมนะครับ หลวงพ่อมิ่งวัดกกเจ้าคุณผลวัดหนังนะครับ อีกหลายท่านนะครับ หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนหลวงพ่อแพรก็มานะครับหลวงพ่อทองอยู่หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี นะครับอีกหลายหลายท่านหลวงพ่อกีวัดหูช้างนะครับ มากมายนะครับ56ท่านด้วยกัน เพราะฉะนั้นเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่น่าใช้นะครับแล้วก็รูปลักษณ์ลักษณะเนี่ย ล้อพิมพ์รุ่นแรกแทบทุกประการเลยนะครับ แล้วก็ เป็นเหรียญที่ ปีลึกพอสมควรนะครับ ตอนนี้ของเทียม เลียนแบบก็มีมากมายนะครับ ราคาก็ อยู่ในหลักพัน เริ่มหลักแตะหลักพันกลางๆแล้วนะครับ ก็ นับว่าเป็นเหรียญดีนะครับแล้วก็ปีลึก คราวนี้เนี่ย เหรียญนี้นะครับ มี หลายบล็อกนะครับมีทั้งบล็อกทองคำบล็อกเงินบล็อกนวะ บล็อกทองแดงนะครับ แล้วก็ ที่นำให้ท่านชม3เหรียญเนี่ยก็มีเหรียญ หนึ่งนะครับที่เป็นเหรียญไม่แท้นะครับ จะให้ท่านเดานะครับ ดูอย่างเนี้ยแทบจะดูไม่ออกเลยใช่ไหมครับ ผมจะบอกให้ก็ได้นะครับว่าเหรียญไหนเป็นเหรียญไม่แท้ เหรียญ ซ้ายมือสุดเนี่ยนะครับไม่แท้ นะครับ ไม่แท้เพราะว่า ดู เป็นเหรียญที่ถอดพิมพ์นะครับถอดพิมพ์มาจากเหรียญแท้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เส้นสายขององค์หลวงปู่ไข่หน้าตาเนี่ยจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นักนะครับ เส้นกระแทกเส้นอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นการถอดมา ซึ่งความคมชัดก็จะ สู้เหรียญแท้ไม่ได้นะครับแล้วก็ เป็นอันนี้เป็นของเทียมรุ่นยุคแรกๆนะครับซึ่ง เขาก็รู้กัน หมดแล้วนะครับว่ามีจุด ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวโมนะครับมีจุดตรงนี้เขาบอกบล็อกนี้ วางได้เลยนะครับเป็นบล็อก เก๊นานแล้วนะครับแต่ผมอยากจะแนะนำให้ดูว่าเหรียญถอดเนี่ยมันน่าจะดูตรงนี้ได้อีกนะครับ ก็ดูตรง หูเหรียญเนี่ยนะครับ หูเหรียญเห็นไหมฮะมีการถอด มันจะไม่เรียบร้อยเหมือนของแท้นะครับแล้วก็ ขอบเนี่ยจะเหี่ยวๆนะครับ ขอบเหรียญเนี่ยจะเหี่ยวๆไม่ตึงเดี๋ยวท่านดูเหรียญของแท้ ของปลอมเนี่ยบางทีเขาเน้นถอดข้างในนะครับ ก็เลยขาดความพิถีพิถันในการ ที่จะดูความเรียบร้อยของหูเหรียญนะครับ ถ้าท่านเห็นของแท้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะดูว่ามันต่างกันเยอะเลยนะครับ ของแท้นะครับ ของแท้ท่านจะสังเกตได้ว่าหูเหรียญเนี่ย จะมีเกินมานิดหนึ่งฮะปีกเกินมาหน่อยหนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับมีปีกเกินหน่อยหนึ่งนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ส่วนของไม่แท้เนี่ย ของไม่แท้เนี่ยเขาจะ ตัดหายไปเลยนะฮะขอบเนี่ยกลมดิกเลย เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ของไม่แท้เนี่ยของเทียม ก็ ไม่ได้พิถีพิถันตรงนี้นะครับแล้วก็ ขอบเหรียญด้านหลังก็จะ ไม่สวยงามนะครับถ้าดูของแท้ ของแท้เห็นไหมฮะขอบเหรียญจะตึงนะครับ ของแท้ขอบเหรียญจะตึงเรียบร้อยนะครับอันนี้ดูไม่ยาก ดูตรงนี้จำง่ายสุดนะครับพอดูรายละเอียดข้างในเนี่ยบางที เราไม่เคยเห็นของจริงมาก่อนเนี่ยมันก็ หรือเคยเห็นของจริงแล้วถ้าเราไม่ได้ส่องบ่อยๆเนี่ยมันก็ ขาดความแม่นยำได้นะครับอาจจะโดนของเก๊ได้เพราะนั้นดูขอบเหรียญเนี่ย น่าจะเป็นเบสิกที่ ดูง่ายสุดนะครับ แล้วถ้าดูขอบข้างนี่ยิ่งชัดเจนใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูขอบข้างเลยดีกว่า เหรียญแท้2เหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ ข้างหูเหรียญ เนี่ยจะมีเนื้อ มากหน่อยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับหูเหรียญ จะมีเนื้อ ปีกจะมีปีกเกินมาหน่อยนะฮะ แล้วก็ด้านหลังเหรียญก็จะเหมือนกัน ด้านหลังเหรียญขอบเหรียญก็จะสวยงามเหมือนกันนะฮะ เรียบร้อย แต่ไม่แน่นะครับรุ่นหลังๆเนี่ย ของเทียมรุ่นหลังๆอาจจะทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะครับ ดูขอบข้างก็จะยิ่งชัดเจนมากขึ้นนะครับ ขอบข้างก็ ไม่เหมือนกันนะฮะขอบข้างเห็นไหมฮะ การตัดขอบข้างเนี่ย ของแท้ก็เป็นตัดฉีกนะครับ ตัดฉีกแต่ของเทียมเนี่ย จะเป็นตัด ฉีกเหมือนกันแต่ฉีกแบบเสมอกันหมดเลยไม่เป็นธรรมชาตินะครับของแท้เนี่ยเขาจะฉีกแล้ว มีความเป็นธรรมชาติคือไม่ได้ขาดตรงกันเป๊ะ นะฮะ ของการตัด รุ่นใหม่ของเทียมเนี่ย จะตัดแล้วฉีกเท่ากันเป๊ะเลยนะฮะ แล้วก็แถมการ ขอบเนี่ยยังมีเกินมาอีกนะครับเนื่องจากการถอดเนี่ย ไม่เรียบร้อยนะครับ ยิ่งดูด้าน ด้าน6นาฬิกาเนี่ยนะ ยิ่งชัดเจนนะฮะของแท้เนี่ยจะมีรอยบากนะเห็นไหม มีรอย บากชัดเจนเลยนะ เหมือนกันด้วยนะครับ แม่จับยากเลย นะครับของแท้นี่มีรอยบากตรงกันเลยนะ รอยบาก ตรง6นาฬิกานี่นะครับตรงกัน นะครับมีรอยบากตรงใต้เนี่ยฮะตรงกันเป๊ะดูขอบง่ายกว่านะ นะขอบเหรียญเนี่ยเห็นไหม ของเทียมเนี่ยตัดเหลือเกินด้วยนะไม่เรียบร้อยนะ ของเทียมคืออันที่ไม่มี ริมนี้นะครับ ของเทียมเห็นไหมตัดเหลือเกินไม่พอดี ของแท้เนี่ย จะตัด ค่อนข้างสวยงามแล้วตรงหูเหรียญนะครับมีรอยบาก นะครับ ของเทียมเนี่ยจะตัดแล้ว นูนออกมาเห็นไหมไม่ชัดไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ดูแยกแท้แยกเก๊นะครับ ประมาณนี้อันนี้มาดูว่าบล็อกไหนเป็นบล็อกไหนนะครับ วันนี้2เหรียญของผมเนี่ยเป็น เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เป็นบล็อกเงินนะครับ บล็อกเงินเนี่ยจะมี ติ่งตรงนี้นะบล็อกเงิน นะครับ แม้มีติ่งตรงอุนะครับ เลข2ไม่มีขีดนะครับถ้าเป็นบล็อกทองคำเนี่ยจะมีขีดตรงกลางเลข2นะครับ อันนี้แยกบล็อกเป็นบล็อกเงินนะครับ ส่วนบล็อก นวะนะครับ บล็อกนวะเนี่ย บล็อกนวะจะมีขีด จากหางตัวอุนะฮะเนี่ยฮะขีดจากหางตัวอุมาชน เลข4เนี่ยนะ อันนี้เป็นบล็อกนวะ นะครับดูด้วยตาเปล่าก็มองพอจะมองเห็นแล้วนะ ก็ดูไม่ยากนะครับถ้าเราดูตามที่ได้แนะนำไปเนี่ย ก็จะชัดเจนเพราะว่า ดูขอบข้าง อันนี้เฉพาะของแท้นะครับ ดูขอบข้าง อันนี้ดูที่ ถ้าจะส่องจริงๆที่หน้าหลวงพ่อเนี่ย จะมีความ มีคล้ายๆมีเส้นวงเดือน อยู่ตรงปากหลวงพ่อนะครับ แสงมันสะท้อนนะเหรียญมันแดงจัดนะครับให้เลือกเหรียญแดงๆ เนี่ยตรงปากหลวงพ่อเนี่ยจะมีเส้นเล็กๆบางๆนะครับก็คือ เส้นหน้าผาก ตรงนี้ของเทียมไม่มีนะ แต่ก็ส่องยากนะเนี่ย เพราะแสงสะท้อนนะเนี่ยจะมีเส้นหน้าผากของท่านนะแล้วก็ วงเดือนอยู่ตรงแก้มท่านเนี่ยนะ จะมีเส้นบางๆเล็กๆเนี่ยนะ เนี่ยฮะมีเส้นเล็กๆบางๆตรงหน้าผากด้วยนะ ของเทียมไม่มีนะ นี่ฮะเส้นหน้าผาก เนี่ยเส้นหน้าผากแล้วก็เส้นตรงจมูกกับแก้มเห็นไหมมีเส้นเล็กๆตรงเป็นแก้มเนี่ยมีเส้นเล็กๆบางๆเหมือนวงเดือน นะครับหน้าหลวงพ่อต้องมีเส้นละเอียดละเอียดอย่างนี้นะ ของเก๊ไม่มีนะ เส้นอย่างนี้ถอดไม่ติดนะ นี่นะครับเส้นอันนี้อาจจะไม่ชัดแต่ก็ยังมีนะยังมีร่องรอย ของเส้นบางๆ ตรงระหว่างแก้มกับจมูกเนี่ยนะครับ แล้วก็แก้มสองข้างของท่าน ตรง ริมฝีปากบนนะครับอันนี้จะเป็นเส้นที่เล็กบาง ตรงนี้ถอดไม่ติดนะครับ แล้วก็เส้นสายต่างๆเนี่ยจะมีความละเอียด ในร่องในซอกต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งจริงๆก็ดูยากนะครับ ของเทียมก็มีเหมือนกันแต่ว่ามีไม่คมเท่านะครับ ของแท้เนี่ยจะคม โดยเฉพาะหน้าเนี่ยนะหลวงพ่อเนี่ยหน้าหลวงพ่อเนี่ย ต้องดูว่ามีเส้นเนี่ยเส้นหน้าผากนะครับเส้น ร่องแก้ม ระหว่างแก้มกับจมูกนะครับตรงเส้นริมฝีปากบน แล้วก็แก้มทั้งสองข้างเห็นไหมมันคล้ายๆวงเดือนนะตรงแก้มเนี่ยนะครับ อันนี้ชัดมาก นะครับตรงนี้จำให้ดีนะครับ เพราะว่าของเทียมเนี่ย จะไม่มี ส่วนเบสิกตรงขอบเหรียญเนี่ยก็ดูง่ายนะครับ ให้ดูเป็นสำคัญขอบเหรียญ รอยตัดนะครับ อันนี้ จะชัดเจน ครับวันนี้ก็แนะนำ การดูเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ